สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายและทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ทุกท่านอันเป็นที่รักทุกๆคนครับ ผ่านมาแล้วอย่าเพิ่งผ่านไป แวะมารับชมรับฟังเป็นกำลังใจวันนี้ผมพาทุกท่านมาดู ต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีประโยชน์หลายอย่างกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าคุณประโยชน์ทางด้านสมุนไพร และก็ยังนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆอีกหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับ ต้นไม้ต้นนี้คือต้นกระโดนน้ำหรือว่าจิกน้ำ แต่ถ้าเราจะเรียกให้ดูสง่างามกันเลย ก็จะเรียกว่าสร้อยดอกจิกนะครับ แต่ว่าชาวบ้านทั่วไปอย่าง เราๆและก็ทุกๆคนก็จะเรียกว่าจิกน้ำหรือว่ากระโดนน้ำนะครับ เพราะว่าเจอที่ไหน ก็คงผ่านไม่ได้หรอกต้องแวะไปดูว่า มียอดอ่อนหรือเปล่า มีแล้วก็ต้องเก็บเอาไปเป็นผัก เอาไปกินเป็นกับข้าวนะครับอร่อยได้ทุกเวลาครับกับยอดอ่อนๆของกระโดนน้ำนะครับ ในบ้านเราเนี่ยก็จะสามารถพบเห็นได้ทุกๆที่ทั่วๆไปเลยนะครับในพื้นที่ที่ค่อนข้างชื้น เพราะว่าไม้ชนิดนี้เขาจะเป็นไม้ที่ ชอบความชื้น สามารถเห็นได้ในที่โล่งแจ้งไม่ว่าจะเป็นตามชายป่าริมคลองหรือตามทุ่งนา แล้วก็จะออกดอกในช่วง เดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายนประมาณช่วงนี้นะครับ แต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดว่า ดินฟ้าอากาศไม่แปรปรวนหรือว่า สภาพของฝนตกตามฤดูกาลจริงๆอ่ะ เขาจะออกดอกแบบแน่นอนที่สุดคือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคมเพราะว่า พวกผมเนี่ย มักจะชอบไปเก็บดอกของเขาอ่ะเวลาที่เขาตกลงมากับพื้นก็จะไปเก็บดอกของเขามาแล้วก็เอามา กวาดกวาดกวาดกองทำเป็นรูปหัวใจในวันวาเลนไทน์นะครับประจำเลยแต่ส่วนมากก็ จะออกดอกปีหนึ่งสองสามหนนะครับถ้าเกิดว่าสภาพน้ำดี สมบูรณ์มากๆอะไรต่างๆเนี่ยครับมีแน่นอนครับช่วงเดือนกุมภามีนากรกฎาพฤศจิกายนนะครับ ประโยชน์ที่ชัดเจนชัดเจนของต้นกระโดนน้ำนี่คือ นำยอดอ่อนมาเป็นอาหารครับ เอายอดอ่อนเก็บมาแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดเอามาทำเป็นเครื่องเคียง กินกับก้อยกินกับลาบกินกับน้ำพริกปลาทู หรือว่าจิ้มน้ำพริกกะปิ ก็คืออร่อยไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเรียกว่าเอาชนิดแบบใช่เลยอืม หรือว่า ภาษาอีสานเขาบอกว่าเบิร์ดเมืองมัน คือแบบกินไปแล้วคือใช่รสชาติเข้ากันอะไรเงี้ยก็คือต้องกินกับก้อยกุ้งนะครับ หยิบผักกระโดนน้ำมาแบออกแล้วก็เอาก้อยกุ้งหรือว่ากุ้งเต้นของเรานี่แหละครับเอาใส่ไป ในกลางของใบแล้วก็เอาห่อ ใส่เข้าไปในปากนะครับเคี้ยวอื้อหือเขาจะได้รสชาติ รสชาติของเนื้อกุ้งที่สดสดหวานหวานผสมกับ เครื่องก้อยนะครับผักหอมผสมกับรสชาติของ ใบกระโดนที่ออกรสฝาดฝาดนิดๆนะครับอื้อหือเคี้ยวแล้วได้รสชาติตามไปด้วยข้าวสวยร้อนๆหรือว่า ข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่งตามไปนี่นะครับ จะบอกใครเชียวครับอาหารมื้อนั้นสุดแสนที่จะอร่อยกันเดียวครับกับกระโดนน้ำนอกจากที่จะเป็นอาหารที่สุดแสนอร่อยกันแล้วก็ยัง มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรนะครับ โดยการเราเอาราก หรือว่าเปลือกเอามาต้มน้ำดื่มนะครับเวลาที่ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการขับถ่ายไม่ดีนะครับท้องผูกอะไรต่างๆแบบเนี้ย เอามาต้มน้ำดื่มก็จะช่วยให้ระบายอ่อนๆและช่วยให้ขับถ่ายได้สะดวกนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีอาการท้องเสียท้องผูกเป็นบิด ถ่ายเป็นมูกก็ให้นำเปลือกสดๆนะครับ เอามีดไปฟันเปลือกสดๆแล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เคี้ยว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  กลืนได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องกลืนเปลือกนะครับกลืนเอาแต่น้ำของเปลือกกระโดนนะครับก็จะช่วยรักษาการท้องเสียชนิดเฉียบพลันกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญที่คนโบราณโบราณเขาใช้กันมานานและและใช้กันมาตลอดก็คือเขาก็จะไปฟันเปลือกของต้นกระโดนเนี่ยเอามาทุบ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  แล้วก็นำไปแช่น้ำ แช่น้ำทิ้งไว้นะครับ ให้ยางของเขาเนี่ยออกมาพอยางออกแล้วน้ำก็จะกลายเป็นสีม่วงอมดำ พอหลังจากที่ คิดว่า ยางของเขาออกมาในน้ำจนน้ำเป็นม่วงแล้วก็ ให้นำแหนะครับแหที่เราซื้อมาใหม่ๆหรือว่าแหเก่าๆที่ว่าอยากจะให้ย้อมสีใหม่อย่างเงี้ยก็นำแหลงไปแช่ เอาไปแช่ไว้สักพักหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นนำมาตากนะครับก็จะ ทำให้เส้นด้ายที่เขาสานแหมานะครับ ทนทาน และสีก็จะไม่หลุดลอกนะครับเรียกว่า สีวิทยาศาสตร์นี่ก็ต้องชิดซ้ายกันไปเลยนะครับสำหรับเปลือกของกระโดนนะครับ และเมื่อ เรา ย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปตากแดด แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ ทำมาหากินหาปูหาปลาได้ตามปกติโดยที่ไม่ลอกนะครับอันนี้ก็ที่บ้านผมก็ใช้กันเป็นประจำกันเลยทีเดียวครับสำหรับ เอาเปลือกกระโดนมาย้อมแหนะครับสีสวยนะครับสี ดำอมม่วง แล้วก็เวลาที่ไป ใช้ไปนานๆเจอกับคราบน้ำเวลาเราไปทอดแหอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้หมองนะครับเวลาเราล้างสีก็ไม่ตกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ